เอาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่ออย่างที่น้องบุ๊กเกริ่นไปตอนแรกนะครับ เกี่ยวกับคดีนะตบทรัพย์รีดทรัพย์
อืม
ค่ะ
อธิบดีกรมการข้าวนี่กลายเป็นหนังชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเขามีคณะกรรมการชุดใหญ่จะมาประชุมร่วมกัน เ
อ
ค่ะ
พราะว่าเมื่อวานเนี่ยคุยกันแล้วว่าทางท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านบอกว่าต้องขยายวงหน่อย
า
อืม
ไม่ใช่ให้ท่านรองจรูญเกียรติทำคนเดียวเอาสปอทก็ออกมาด้วย
ค่ะ
นะครับทางท่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ
อืม
อืม
คนในกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาด้วยนะครับตอนนี้คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลไปถึงกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับข้อมูลดังกล่าวเหล่านี้นะครับคาดว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนนะนะครับซึ่งสองคนนี้อย่างที่ผมบอกเลยเป็นข้าราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
อืม
ใช่ มีตัวย่อมาแล้วด้วย
ตัวย่อด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับตำรวจก็พบแล้วนะครับอยู่ในมือของตำรวจสอบสวนแล้วแล้วก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับเรื่องนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็บอกนะครับว่า
ครับ อืม
ข้อมูลที่เกี่ยวกับสองข้าราชการ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่คุณอัจฉริยะมามอบให้ก็คือนายออ่างกับนายกอไก่นี่แหละครับที่มาสนิทสนมแล้วก็คอยให้ข้อมูลการทุจริตของกรมการข้าวแล้วก็กรมฝนหลวงนะให้ไปที่เอกปากน้ำข้อมูลตรงนี้ที่คุณอัจฉริยะยื่นมาอยู่ในข้อมูลสืบสวนของตำรวจอยู่แล้วครับแต่ก็จะต้องเรียกมาสอบปากคำนะทั้งนายออ่างกับนายกอไก่นี่แหละซึ่งอาจจะเป็นการเรียกมาคุยแบบส่วนตัวว่าจะให้ความร่วมมือแค่ไหนทิศทางเป็นอย่างไรรวมทั้งสืบสวนจากพยานหลักฐานว่าทั้งสองคนมีส่วนได้ส่วนเสียกับการรีดทรัพย์มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ
อืม อืม
อ่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อถามว่าเป็นการออกหมายจับใครเพิ่มหรือไม่นะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่ามีอีกสองคน
อืม
คนแรกเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดของผู้ต้องหาล็อตแรกหนึ่งคน เอาก็มีการคาดเดากันว่าอาจจะเป็นคนที่ไปหยิบเงินอยู่หน้าบ้านไหม
อ่า
อ่าช่วงที่มีการล่อซื้อเอาเงินไปแขวนเนี่ยค่ะบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ย
เออบ้านใครนะ <laughs> เออ ครับผม
<laughs> ก่อนที่จะเข้าไปจับกุมตัวพี่ศรีมาเนี่ยนะคะอ่าน่าจะเป็นภรรยาอ่าเดี๋ยวรอติดตามว่าคนแรกคือใครแต่ว่าคนที่สองเนี่ยคือบัญชีม้า
ครับ อืม
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าผู้ต้องหาล็อตแรกที่ถูกจับและได้ประกันตัวตอนนี้ยังสามารถติดต่อได้อยู่ยังไม่ได้หายไปไหน
อืม ครับ
ส่วนผู้เสียหายวงอื่นๆกำลังขยายผล นอกจากนี้นอกจากจะมีชุดสืบสวนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปแล้วเนี่ยก็ยังมีชุดทำงานของกองปราบปรามและพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทเข้ามาร่วมด้วย
ใช่ครับ
บอกแล้วตอนนี้คือต้องร่วมหลายๆวง
เพราะว่าคดีมันขยายเนาะมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาเพิ่มแล้วก็มีวงต่างๆเข้ามาอีก
หลายๆกลุ่ม ขยายวง น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วงเลย
อ่า
ค่ะ
ทางตำรวจก็ต้องระดมกำลังระดมทีมกันมาสืบสวนนะครับเพื่อให้ความชัดเจนทั้งนี้นะครับมีรายงานนะครับว่าวันนี้แหละคุณผู้ชมจะมีการประชุมคณะทำงานสืบสวนสอบสวนชุดใหญ่ ที่กองบังคับการปปปนะเพื่อวางแผนตั้งรับการทำงานแล้วก็ขยายวงผลความเสียหายเพิ่มเติมว่าไปถึงไหนครับหลังกระทรวงยุติธรรมได้เตรียมให้ข้อมูลเรื่องของการตบทรัพย์ของกลุ่มผู้ต้องหาขณะที่วงความเสียหายอื่นๆเนี่ยเขาก็พบว่ามีอีก หนึ่งถึงสอง วงที่ยืนยันว่านำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีในเร็วๆนี้
อื
รวมทั้งจะมีการหารือกับการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมด้วยอ้าวคดีนี้ก็ขยายวงอย่างที่ว่าแหละมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกไม่รู้จะมีอีกไหมจะเป็นหนังชีวิตยาวเป็น
ม ค่ะ ตามกันต่อ
สองสาม เดือนอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามฮะ
ค่ะ แต่ต้องอธิบายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องแยกกันระหว่างแก๊งพี่ศรีตบทรัพย์
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็ต้องไปสืบสวนแล้วก็ไปหาข้อมูลเพื่อที่จะเอาผิดให้ได้
อืม
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบการทุจริต
อืม
ในกรมต่างๆที่พี่ศรีเขาอ้างมาบอกว่า
อ่าอันนั้นก็
อ่ะกรมการข้าวกรมฝนหลวงอันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทิ้งไปนะ
ด้วย ครับ
อืม
ก็ต้องไปหาเพิ่มเติมว่ามีการทุจริตในนี้
อืม
มีมูลไหม
จริงหรือเปล่ามีมูลความจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วมีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า ต้องแยกกันนะคะ
อืม
ส่วนใครที่อ่ะเห็นว่าแหมมันมีพิรุธอ่ะมันมีทุจริตในกรมตัวเองในหน่วยงานตัวเอง อย่ากลัว
อืม
อย่ากลัวการที่จะไปร้องเรียนแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแบบเจอพี่ศรีโดนฟ้องเรื่องของตบทรัพย์ แล้วเราจะกลายเป็นกลัวว่าอ๋อแบบนี้เนี่ยเวลาเราไปร้องเรียนเขาจะหาว่าเราเนี่ยตบทรัพย์หรือเปล่า อย่าคิดแบบนั้นนะคะ อยากให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าจากการซาวเสียงนักร้องมืออาชีพเขาก็ไม่กลัว ไม่ค่อยกลัวนะพี่อีฟ
ไม่กลัวนะ
อืม
<laughs> คุณอัจฉริยะ <laughs> ใช่
ล่าสุดก็ยังออกมา ยังออกมาอยู่เลย
หลายๆคนนะฮะก็
เนี่ย
ค่ะ
มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ค่
ครับ
นะเพื่อทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
ะ
ใครทำผิดก็ต้องรับโทษกันไปนะครับ คดีของพี่ศรีก็ต้องสืบสาวราวเรื่องอีกเยอะเลยอย่างที่พี่อีฟบอกไป
ค่ะ ใช่แล้วพี่ศรีถ้าบอกว่า
คดีพี่ศรีหนึ่งคดีนะ
เออ
ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับเอกปากน้ำน่ะ
ค่ะ
แล้วเอกปากน้ำไปเกี่ยวข้องกับใครอีก
โอ้อันนี้ขยายวงไป
อีกหลายโครงการเลย
ใช่ไหม
หลายคนหลาย
ค่ะ
วงนู้นวงนั้นวงนี้
โครงการหลายกรมอ่ะ
เออ
นะฮะอ้าวพี่กาแฟโบราณบอกว่าหลักฐานดิ้นไม่หลุดแน่นอน
นั่นแหละ
ค่ะ
เออ
พี่สมรไปวิ่งหรือเปล่าครับวันนี้พี่สมรอยู่สุรินทร์เข้ามาทักทายแล้วบอกว่าตอนนี้อากาศเช้าเย็นสบาย
โอ้เห็นไหมต่างจังหวัด
เออ
ออกกำลังกายอยู่
ยังดีอยู่ อ่า
นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรา